ไอ้มันอยากได้กับพี่หมอน พี่หมอน พี่หมอนกันลืม
สวัสดีครับ
มวนครับ
วันนี้ก็มา
แต่ละมือแต่ละปี ทุกใส่หลามาสีสันนี่ต่างเลย เป็นการแก้มือนะรอบรอบที่สามนั่นเนี่ย
ครับ ปีที่แล้วผมมาโอ้โหมันกระหน่ำซะน่าดู
ไม่ครั้งที่แล้วนี่ผมมาล่าสุดนี่
นะ
กำลังจะเข้าหน้าเวที
ดูครับดูความน่ารักของอุ๋งอิงของเรานะครับเออ
ครับอุ้งอิงมากอะความสดใส
น้องอุ๋งอิงมาแล้ววันนี้ได้ดู ปลอดฟ้าปลอดฝน
ผลแน่นอน
เอ่อปลอดฝน เออ
ไม่รอบที่แล้วเธอก็จะมาเซอร์ไพรส์ไม่ใช่หรอแล้วเธอก็ไม่ได้เซอร์
ปีที่แล้วผมมาฝนตกโอ้โห
เอาไปตัวจิ้วเข้าไป
นี่เป็นแบบนี้ได้ไทยยี่หลามาก
เธอเขาพูดนะ เขาพูดอยู่
ความสดใสอยู่ใกล้ตัวทายี่หลา จะได้ยังฝากลูกมัน ถือซื้อให้แล้วมาเออ มอบให้แล้วถือไว้บัดนี้มอบแล้วก็ถือไว้ให้ลูกสาว ลูกสาวแห่งชาติของ เอาผู้หมวดอยากถ่ายรูปน้ำถ่ายรูปกับผู้หมวดนั่น ผู้หมวดก็ยังอยากถ่ายครับนี่คุณตำรวจมากเลยครับเนี่ย โบกตำรวจให้อีหล่าเออผู้หมวดเปิดหน้าแน่นน่ะให้ลูกอ่ะเออ เออเปิดหน้าเอออ่าเปิดหน้าหน่อยถ่ายกับลูกเปิดหน้าหน่อยตัว เออนั่นครับผู้หมวดครับ ผู้ดูแล
สดๆเต็มเลยครับช่องใหญ่ก็มีครับตอนนี้
เออ
เห็นผู้หมวดทั่วโลกครับ
อืมเห็นว่า คนละศรัทธานะ ครับผมก็ความรักไง นะป๋า ความรักล้วนๆเลยมาก็ความสดใสเกิดเลยเห็นไหม
ใช่ใช่
ใช่มันมีพลังไง ใช่
มาวันเราก็ได้กล้วยวันนี้เราก็ได้กล้วย
เออ <laughs> ของชอบเหรอ
เอาไว้เลี้ยงน้องไงลูก
เออ
ไม่หรอกจริงๆก็คือหนูหนูนิ่งนั่นแหละลูก
รักสดใส
มองกล้องหน่อยนะคะ
ให้แล้วคนให้ถือป่ะเนี่ยเวลา เวลา
ซูเปอร์แมนกันมา
โทษครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ <laughs> หลายงานแล้วเจอกัน <laughs> เออ
พ่อมันลบเข้าโรงพยาบาลเด้อก็เลยไม่มีเลขามาช่วยอยู่โรงพยาบาล ไข่ เอาก็เลยบอกมีไผ่มาซอย
มาดูอุ๋งอิงแล้วนะครับอืม
หามไปซื้อยัง
สุดยอดเลยปันยิ่งจ๋า
เขากำลังเกือบเกือบ
หลากก็งามเนาะงามไปเหมือน
เอา
เอ้ยแห้งแงงแห้งงาม
เอาเพื่อจะจ้าง เรื่องลาดไปจ้ะ เพื่อไปลาด
สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับภาคนี้ฝน
ฝนช่วงนี้ครับต้องลุ้นแต่ละสนาม
เออ ปีที่แล้วผมมาโอ้โหมันกระหน่ำหน้าดูเลย
ครับ
ตรงเนี้ย
เอางามเอางาม เอาตัวเล็กอยู่ข้างหน้าค่ะ เอาถ่ายเนี่ย
ถ่ายยังอีกรอเขาถ่ายบ้าง
นี่เองพ่อ พ่อมี
ตอนนั้นเพิ่น แต่ว่า มาอยู่
ดูความน่ารักของอุ๋งอิงครับ
มาแบบบาง สวัสดีครับพี่ปูเป้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แอดมินพี่ปันปัน
สวัสดี
จับมือแล้วครับ
สวัสดี
ลายเส้น กินหมูเด้งเส้น เส้นทั้งโทรศัพท์เส้นทั้งเสือครับ เส้น บอ ก็ตามไปของกินไปกิน
นี่ ชื่อได้ยิน
ในช่องเราตู้ ช่องเราไม่ฟังแน่นอน
มาดู YouTube กันนะครับ พี่น้อง นี่ครับ
หนึ่งเดียวในโลกแล้วผม
มาแล้วมามานี่อันนี้ก็มาเกือบไปแล้วมาดิ มาดูดิมาดูดิ คุณคุณ อ่ามาแล้วลูก เขินเนี่ยอันนี้ ไหนละยายไร ไหนละ